สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี จันดีนครศรีธรรมราชครับ ครับวันนี้ ก็จะมาพูดกันถึงเรื่อง การเตรียมวัสดุปลูกนะครับ วัสดุปลูกที่ผมใช้ก็คือ อ่าเป็นขุยมะพร้าวนะครับ กับมะพร้าวสับ อาของเราใช้ ขุยมะพร้าวสับครึ่งหนึ่ง ขุยมะพร้าวครึ่งหนึ่งมะพร้าวสับครึ่งหนึ่งนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน สาเหตุที่ไม่ใช้วัสดุอย่างพวกดินหรือปุ๋ยคอกใส่ลงไปนะครับ เพราะว่าผม จะลดความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคในดิน แล้วก็โรคของเชื้อรานะครับ ก็เนี่ยครับหลังจากผสมให้เข้ากันแล้ว ก็นำมาใส่ในถุงเพาะให้ได้ประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราเอาวัสดุปลูกนะครับ ที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่ในถุง ปลูกสีขาวของเราแล้วนะครับ ทีนี้ก็นำมาเรียงไว้ในโรงเรือนนะครับ ก็ระยะห่างก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซน ต้นนะครับ จาก center ของถุงนะครับ ถ้าช่วงหน้าร้อนก็ชิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่า ความชื้นมันน้อยนะครับ ส่วนหน้าฝนก็ขยับนิดนึง ให้มัน กว้างๆ ถ้าโรงเรือนมีความชื้นนะครับ ก็ เอามาเรียงกันเรียบร้อยแล้ว ก็หลังจากนี้ก็ เราก็เดินระบบน้ำเดี๋ยวติดตามดูกันคลิปหน้านะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ สนใจที่จะทำโรงเรือนนะครับ โรงเรือนขนาดเล็กหรือ ขนาดกลางนะครับ ตั้งแต่สองคูณสามหรือ อ่า อ่าหกคูณเก้านะครับ ก็ดูตามเบอร์โทรด้านล่างที่จะขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆเคล็ดลับนิดหน่อยนะครับ ในการปลูกเมล่อน ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่ Subscribe ทาง ช่อง YouTube กดถูกใจในเพจ Little Farm นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ สักพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี จันดีนครศรีธรรมราชครับ